นะครับเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและสวัสดีครับนันทิดอวบนะครับผม
นาทิตรวบหมู่13 ตัดผมเสร็จแล้วครับนี่แกตัดเสร็จแล้ว
หมู่ 13 ตอนนี้ตัดเป็นทรงอะไรครับเนี่ย
ทรงแล้วแต่กูจะทำ ครับ
แล้วแต่อาจารย์อ้อนจะทำนะ
แล้วอาจารย์อ้อนจะทำแล้วตอนนี้ผมจะใช้มีดโกนเก็บลาย
ครับ
เสร็จแล้วมีดโกนที่ผมใช้มากที่สุดคือ
Gillette
Gillette
London Bridge กล่องสีส้ม หาซื้อง่าย
Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
หาซื้อง่ายด้วยนะครับ
หาซื้อง่ายตามท้องตลาด
ตามร้านที่มี
มีร้านเสริมสวยอุปกรณ์เสริมสวยมี
อุปกรณ์เสริมสวย ก็จะมีขายนะครับแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับผม
ทุกร้าน ในราคาไม่แพง
กล่องใหญ่นี่นะครับ100 ใบ
100 ใบ คือหมายความว่า10 กล่องเล็ก
ประมาณ130 บาทหรือ150 บาทประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณ130 บาทถึง150 บาท
จับต้องได้ราคานี้จับต้องได้
จับต้องได้ในราคานี้กล่องสีส้ม
ครับ
จากอเมริกาครับผม
ครับเดี๋ยวลองวิธีโกนดูนะครับผมใช้
ครับ
London Bridge เลยนะครับผม
เราได้มีดโกนเสร็จแล้วก็มาหักครึ่ง
ครับ
หักครึ่งเสร็จเราก็จะได้ใบมีดโกนอีกเสี้ยวหนึ่งแล้วก็มาใส่กับ
London Bridge จะเป็นโดนสองคมนะครับผม
London Bridge โดนสองคมกล่องสีส้ม
เป็นโดนสองคมก่อนที่เราจะใช้เราก็หักตรงกลางนะครับหักตรงกลางเสร็จแล้วก็ดึงออกมา
หักตรงกลางครับ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็มาใส่กับ
ของอาจารย์อ้อนจะมาทำอุปกรณ์เสริมก็คือ
ตัวใส่ใบมีด
ตัวใส่ใบมีดนี่เป็น
พลาสติกทำนังปกรายงานธรรมดา
พลาสติกที่ทำป กรายงานนะครับใส่เข้าไป
แล้วเอามาเสียบเข้าไป แล้วหักปลายมันออกนิดนึง
ครับ
เห็นไหมครับ แล้วก็มาใส่มันจะแน่น
จะหักง่าย
แน่นแล้วตึงด้วยเห็นไหมครับ
ครับแต่ถ้าใครมีมีดโกนที่เขาเป็นมาตรฐานแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ
เสียบเข้าไปได้แล้วแต่ใครจะใช้ตามถนัด
โอเคครับทดลองดูครับ
ทดลองดูนะครับ วิธีกันดูนะฮะ
ครับ
สมมุติว่าเราจะกันนี่ว่ามีดโกนคมไม่คมนี่สมมุติเราจะแกะลายนี่เราใช้มีดโกน Gillette กล่องสีส้มนี่แหละ คือหมายความว่ามันคมจริงๆ ดูเราจะแกะลายให้ละเอียดขนาดไหน แขกจะไม่เจ็บเลยครับเนี่ย
แขกหลับเลยนะครับ
ไม่ใช่คือความรู้สึกของแขกว่า
เบามากเลยนะครับ
เราจะทำให้มันขาว เราจะแต่งให้มันเป็นเหลี่ยม ก็หมายความว่าเราทำง่าย ใบมีดโกนนี่แหละครับ เป็นตัวทำให้ผมแกะลายทรงผมลายมังกร ลายดอกบัว ลายวินเทจนี่ผมก็ใช้ใบมีดโกน Gillette กล่องสีเหลืองนี่แหละครับ จากลอนดอน
เป็นกล่องสีส้มนะครับผมจำกล่องสีส้มไว้ให้ดีนะครับผม
ครับกล่องสีส้ม ครับผมนี่ดูนะ ครับ
London Bridge
พอเราตัดแล้วมัน
Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
ครับ นี่ ตัดแล้วโกนแล้วนี่มีดโกนจะชัดมากเลย ทีนี้ถ้าเราจะชักล่องแบบนี้นะ เราก็ใช้มีดโกน Gillette นี่แหละ
ครับ
London Bridge กล่องสีส้มนี่แหละ เรามาแกะดูตรงนี้เลยนะครับนี่
แต่วันนั้นผมไป สอบใบขับขี่นะครับผมไปสอบใบขับขี่แล้วเขาชี้พนักงานเขาชี้ดูสีเหลือง
ครับ ครับ
ผมบอกว่าสีส้มเพราะมันออกสีส้ม
ใช่ครับ
เขาบอกว่าสอบตกต้องออกมาด้านนี้ต้องรอสอบใหม่นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้แหละครับผม
สอบตก ครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ นี่ดูนะครับ
อาจารย์อ้อนก็จะสับสนตรงสีเหลืองกับสีส้มนะครับผม
ก็ ผมเป็นคน
มีดโกน Gillette ลอนดอนบลิดกล่องสีส้ม
ครับ
อาจารย์อ้อนก็จะบอกว่าเป็นสีเหลืองแต่จริงๆเป็นสีส้มนะครับผม
ครับ
ครับจดจำสีส้มเอาไว้นะครับกล่องใหญ่มี100
นั่นแหละครับ ครับ
ใบนะครับ
ครับนี่
ราคาจับต้องได้
เห็นไหมครับดูนะครับว่าคมไม่คมนี่ดูใบมีดโกนครับ
ครับ
เราจะแกะลายเราต้องใช้ใบตัวนี้แหละครับ ทิ้งมีดโกนไม่ได้ครับ
ครับ
เห็นไหมครับเราจะแกะลายตัวนี้เลยครับเนี่ยสมมุติว่าเราจะเอาลายคมนะ อันนี้เป็นการที่ว่าผมใช้มาตลอดจริงๆครับผมใช้จนชินแล้วครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่าอันตราย
เพราะเวลาแกะลายตอนนั้นอาจารย์อ้อนแกะลายอันก่อนนะใช้มีโกนคือมีโกนหมดพอดีนะใช้มีโกนที่ใบก็ราคาเท่ากันนะแต่ใบไม่มียี่ห้อนะครับจะ
ครับมีดโกนหมดพอดี ครับ ใบไม่มีครับ
โกนอันนั้นจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ผมเอาอันนี้มาใช้นะจะคมมากเลยครับนี่
อันนี้จะคมมากเลยจะคมมากเลย
ครับ พอแกะลายเสร็จนี่จะดูสมมุติว่าเราจะให้มันแหลมหรือจะให้มันยังไงเราก็อย่างนี้ครับเนี่ย ปึ๊บนี่ดูฝั่งนี้นะครับทีนี้
ครับแกะลายอย่างนี้
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่ถามผู้สูงอายุดูว่า
โอ้โหคนไปในแบบบอก
ทรงนี้ทรงประหลาดเลยนะครับทรงแหวกนอแหวกแนว
ครับ ครับทรงครับทรง
กลับบ้านเมียจะด่าไหมครับทรงนี้อาจารย์อ้อนี
เด๋ยวครับรับรองไม่ด่าครับเพราะแกบอกว่าให้ตัดทรงตามใจกู
ทรงอะไรก็ได้ตามใจช่าง
ตามใจกูแกพูดอย่างนี้
มีหลานเราจะย่อยให้ไปนอนนะ
ตามใจกู
ภาษาโคราชก็บอกก็พูดเพราะ
ไม่ นะ
จ้ะ
ไม่ย่อย
ดูนะครับตัดผม
ไม่ไหวเลยเนี่ย
โอ
เสร็จแล้วครับ
ยัง
้ยเสร็จแล้วใช่ไหมครับทรงนี้
ทรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย
โอเคเลยนะครับ
ดูนะครับดูให้รอบ
ครับตรงนี้
จะย่อยให้ไปนอนนานไม่นอน
ดู ด้านหลังผมชอบด้านหลังนี่จะใช้มีโกนนะครับ
ดูด้านหลังนะครับ ทรงนี้ดูนะครับดูใบมีดโกน
สุดยอดมากเลยนะครับคมมากเลยนะครับ
ดูทีนี้ถามสัมภาษณ์
ครับมีความรู้สึกยังไงครับ
ไม่ต้องพาเขาก็ สบายสบายจะมีเรื่อง
กับการตัดผมของอาจารย์อ้อนกันงา
มันสนุกดีนะ
สนุกบ้าบอคอแตก
เออ
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
โอ้ยอย่าไปเครียดมากเนาะชีวิตมนุษย์
เขาเรียกทรงตามใจฉันทรงตามใจฉัน
ใช่ ทรงตามใจฉันเนาะ
สมมุติว่าเราจะบอกมีดโกน Gillette ดีไม่ดีนี่ผมจะโกนให้ดูก็ได้นะครับนี่ Gillette กล่องสีส้ม
ผมบอกเลย
London Bridge ว่ะ Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม
จากอเมริกา โกนง่ายเห็นไหมครับ
โอเคเลยโอ้โกนง่ายจริงๆครับนี่ครับ
ดูนะครับขนาดโกนไปแล้วรอบหนึ่งยังมีคมอยู่
อ๋อยังมีคมอยู่นะครับนี่รอบที่สองอันนี้เทสดูนะครับ
ครับ รอบที่สอง เพจดูได้เลยครับนี่
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบโอ้โหกลับบ้านเมียคงไม่ได้ด่านะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเคครับ